คำถามต่อไปเนี่ยมันเป็นคำถามที่ได้มาจริงๆจากที่คุณผู้ชมบอกมาว่า อ้าวก็ไหนเราอธิบายไงว่ารัฐบาลมันไม่แข็งแรงรัฐบาลมันอยู่ได้ก็อยู่ได้ไม่นานอะไรต่างๆนานาก็ว่าไปแล้วรัฐบาลที่อยู่ได้ไม่นานต่อให้มี mindset ในการจะพัฒนาเศรษฐกิจขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะทำสำเร็จได้แล้วคุณจะเอาเศรษฐกิจเอาปากท้องประชาชนมาจากไหนนี่คือข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าจะสามารถมาบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ทำให้รัฐบาลไม่แข็งแรงอยู่ไม่นานได้ยังไงในเมื่อ ประยุทธ์ก็อยู่ตั้ง10 ปี อาจารย์ครับผมขอโทษครับ
ผมขอโทษจริงๆแต่ว่า
แต่มัน
มัน
เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต้องถกเถียงแบบนี้จริงๆครับอาจารย์ครับ
ใช่ฮะ เราเห็นในคอมเมนต์ทุกวันนะอาจารย์
ผมก็เลยต้องถามเนี่ยผมถามผมยังเขินเลยนะ <laughs> ผมรบกวนอาจารย์นิดนึงมันมีคำถามนี้จริงๆว่ารัฐบาลไม่แข็งแรงตรงไหนก็รัฐบาลอย่างประยุทธ์อยู่ได้ตั้งเป็น10 ปีอ่ะ
ใครเป็นสปอนเซอร์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับไม่ใช่ระบอบประยุทธ์เหรอไม่ใช่แม่น้ำห้าสายเหรอ
อืม
แล้วเขาร่างเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ
เขาร่างเพื่อให้เขาอยู่นานๆไงทำไมประยุทธ์ไม่เคยถูกตัดสินใจถูกอะไรอ่ะ ถูกไล่ออกด้วยข้อหาง่ายๆ
อืม
อืมอืมอืม
ทำไมฮะ งั้นเพราะว่าเขาพวกเดียวกันน่ะพูดแบบง่ายที่สุดไหม
อืม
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 <laughs> เขาก็เป็นพวกเดียวกับคนร่างอ่ะ <laughs> อย่าลืมทูลร่างรัฐธรรมนูญก็คือแม่น้ำห้าสายใช่ไหมน้ำสายนี่ประยุทธ์แต่งตั้งหมดเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
อืม
อ่า
เราต้องไม่ลืมตรงจุดนี้จริงๆคือจะไม่ให้ย้อนไปพูดเรื่องพวกนั้นได้ยังไงเพราะมันเป็นต้นตอ
เออมันลืมไม่ได้อ่ะ ใช่
ที่มาจริงๆ
ครับ
แล้วคือพวกคุณจะลืมกันไม่ได้นะ
พูดแบบนี้นะครับก็คือพูดให้มันถึงที่สุดไปเลยก็คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยชนชั้นนำที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาวางกติกาไว้เตะสกัดนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งที่เขาไม่พอใจ
อืม
ถ้าเขาพอใจเขาก็อนุญาตให้อยู่ต่อได้กลไกหลักที่ผ่านอันนี้เขาเริ่มต้นจากสวและองค์กรอิสระทั้งหลาย
ฮะ
อืม
องค์กรอิสระทั้งหลายที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ลากมาจากการแต่งตั้งโดยประยุทธ์ซึ่งกำลังจะหมดอำนาจไปแล้วก็มีสวชุดใหม่มาแต่งตั้งไอ้คนที่ นั่นแหละที่เราก็รู้จักกันอยู่ที่ใช่ไหมว่าใครคุมสวได้ก็คุมทุกอย่างได้ถูกไหมอะ
อืม
ฮะฮะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
อืม
อันนี้แหละถ้าก็จะตอบคำถามไหมว่าทำไมประยุทธ์อยู่ได้ยาวอ่ะ
อืม
<laughs> มันชัดอยู่แล้ว
มันก็น่าจะเคลียร์แล้วเนาะ
แต่ทีนี้
มันก็
ใช่ใช่
วนกันแต่งตั้งอ่ะ
ใช่แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าการประชาชนสับสนเดี๋ยวในมุมหนึ่งเดี๋ยวประชาชนไปคิดว่าอ๋อเข้าใจและรูปแบบในประเทศไทยแปลว่าเราต้องเลือกพรรคที่ถูกต้อง
เอออืม
อืม
หมายถึงว่าเลือกพรรคที่ถูกอนุญาตให้อยู่
เออที่ได้รับอนุญาต
<laughs> มันเป็น
อืม
พัก
อย่างนั้นไปมันจะวุ่นวายนะอาจารย์
อืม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 
มันต้องไม่ใช่อย่างนั้นถูกไหม
มันก็ต้องไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ได้นะเออ
แล้วงี้เราต้องเดาใจไอ้คนที่อยู่หลังฉากที่เรามองไม่เห็นเฮ้ยว่ามันชอบใครวะอะไรป่ะ
เออ เออ
เออเป็นการเลือกตั้งเนี่ยแต่เป็นการเลือกตั้งไม่ใช่เจตจำนงตัวเองไปเลือกตั้งแบบว่าพี่ชอบใครเหรอ
เออ
ไม่ได้นะ
แล้วมันชัด
แล้วเราจะได้
อืม
รัฐบาลอายุยาวๆไง
อ่าโอ้โหแต่มีเจตจำนงแต่แก้ปัญหาไหมเออใช่ไหมฮะ
เออ
แค่ปัญหาของคนบางกลุ่ม
เออใช่สำหรับบางกลุ่มเท่านั้นฮะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคุณเต้เต้บอกเนี่ยถึงงงกับคนที่เอาลุงตู่แบบจริงๆนะนี่คืองงจริงๆ
ใช่เมื่อกี้มีคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาบอกพี่ปาล์มบ้านผมมาพูดอย่างนี้
ใช่ไหมล่ะ
ก็เนี่ยแหละก็เลยต้องเอามาขออนุญาตถามอาจารย์เนี่ยแหละครับ
ใช่